แต่สิ่งที่เธอทำกลับทำให้ทั้งครอบครัวต้องคุกเข่าอย่างไม่คาดฝัน อย่าพลาดชมเรื่องราวที่จะพลิกทุกความคิดในหัวใจคุณ เสียงดนตรีหวานซึ้งดังก้องทั่วห้องจัดเลี้ยง โคมไฟระย้าสะท้อนแสงวิบวับเหนือศีรษะ กลิ่นดอกไม้หอมอ่อนๆลอยฟุ้งในอากาศ แขกในงานต่างๆแต่งกายงดงามหัวเราะ ยิ้มแย้ม แต่ตรงกลางของความหรูหรานั้น เธอนี่มันต่ำตมจริงๆเสียงของแม่เจ้าบ่าวดังชัดเจน ทุกสายตาหันขวับไปยังต้นเสียง หญิงสาวในชุดราตรีสีครีมสวยสง่ายืนนิ่งอยู่ข้างเจ้าบ่าว น้ำเสียงเย็นชาเสียดแทงของแม่เจ้าบ่าวยังไม่หยุด ลูกชายฉันควรได้ภรรยาที่สูงสักกว่านี้ เสียงซุบซิบเริ่มกระซิบไปรอบงาน มือของหญิงสาวกำชายกระโปรงแน่น เธอเงยหน้าขึ้นดวงตานิ่งเฉยแต่แฝงไปด้วยแสงแข็งกร้าว เธอสูดลมหายใจเข้าลึกหัวใจเต้นแรง ดิฉันอาจไม่ได้เกิดมาในตระกูลสูงศักดิ์เธอกล่าวอย่างชัดถ้อยชัดคำ แต่ดิฉันสร้างทุกอย่างด้วยมือของตัวเอง แม่เจ้าบ่าวหัวเราะหยัน สร้างอะไรได้ร้านกาแฟเล็กๆที่ไม่มีใครรู้จัก หญิงสาวขยับตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย ร้านกาแฟที่คุณดูถูกเพิ่งได้เซ็นสัญญากับบริษัทระดับประเทศ เสียงรอบข้างเงียบสนิทราวกับหยุดหายใจ เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดหน้าจอแสดงเอกสาร โลโก้ของบริษัทชื่อดังสว่างชัดบนหน้าจอ แขกบางคนเริ่มกระซิบด้วยความตกตะลึง แม่เจ้าบ่าวหน้าแข็งค้าง พ่อเจ้าบ่าวขยับเก้าอี้อย่างกระวนกระวาย เธอไม่หยุดแค่นั้น ดิฉันไม่ได้มาเพื่อขอรับความเมตตา ดิฉันมาเพื่อเป็นเจ้าสาวของคนที่รักและเคารพดิฉัน เธอหันไปสบตากับเจ้าบ่าว แววตาเขาเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ แต่ถ้าครอบครัวนี้คิดจะเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของดิฉัน ดิฉันก็จะไม่ยอมให้ใครทำแบบนั้นได้อีกแม้แต่ก้าวเดียว เสียงเก้าอี้ขูดพื้นอย่างแรง แม่เจ้าบ่าวลุกขึ้นยืนดวงตาเบิกกว้างอย่างไม่เชื่อสายตา เจ้าบ่าวหันไปประคองมือของหญิงสาวไว้แน่น บรรยากาศในห้องเปลี่ยนไป จากเสียงหัวเราะกลายเป็นความเงียบงัน จากการดูหมิ่นกลายเป็นการยอมรับอย่างไม่เต็มใจ แม่เจ้าบ่าวค่อยๆทรุดตัวลงนั่ง พ่อเจ้าบ่าวหลบสายตาไม่กล้าสบตาใคร และในขณะนั้นเอง ญาติผู้ใหญ่ที่นั่งหัวโต๊ะก็ลุกขึ้นยืน เขาเดินมายืนตรงหน้าหญิงสาว คุกเข่าลงช้าๆ แล้วพูดเสียงดังฟังชัด เราขอโทษจากใจจริง หญิงสาวยืนนิ่งราวกับกำลังกลั่นกรองทุกคำที่ได้ยิน ดวงตาเธอไหววูบเล็กน้อยแต่ยังไม่พูดอะไร ความเงียบอบอวลทั่วทั้งห้อง ญาติผู้ใหญ่ยังคุกเข่าอยู่ตรงหน้าเธอ ในสายตาเราเธอมีค่ามากกว่าชาติกำเนิดใดๆ เธอมีศักดิ์ศรีมีหัวใจที่มั่นคง และนั่นคือสิ่งที่ครอบครัวเราควรเคารพ แม่เจ้าบ่าวน้ำตาไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว เธอพยายามจะพูดแต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา หญิงสาวขยับกายเล็กน้อยสูดหายใจลึก ศักดิ์ศรีไม่ใช่สิ่งที่ใครมอบให้ มันคือสิ่งที่เรายืนหยัดและรักษาไว้ด้วยตัวเอง เสียงปรบมือดังขึ้นจากมุมห้อง แขกบางคนเริ่มยืนขึ้นแสดงความเคารพ หญิงสาวมองไปยังเจ้าบ่าว เขายิ้มให้เธอดวงตาแดงเรื่อ เขาก้าวมาข้างหน้าคุกเข่าข้างเธอ ประสานมือแน่น เราจะเดินไปด้วยกันไม่ว่าใครจะคิดอย่างไร ไม่ว่าเขาจะยอมรับหรือไม่ก็ตาม เสียงสะอื้นเบาๆดังมาจากแม่เจ้าบ่าว เธอเอื้อมมือออกไปแตะไหล่หญิงสาวเบาๆ ฉันผิดไปแล้ว เสียงเธอสั่นเครือ ขอโอกาสให้ฉันได้แก้ไขได้เรียนรู้ หญิงสาวหันมามองเธอดวงตานิ่งสงบ เธอไม่ตอบในทันที ทุกคนรอฟังคำตอบนั้นด้วยลมหายใจติดขัด เธอเอ่ยขึ้นเบาๆแต่หนักแน่น โอกาสไม่ใช่สิ่งที่ได้มาง่ายๆ แต่ถ้าคุณจริงใจดิฉันก็พร้อมจะรับฟัง ญาติผู้ใหญ่ยิ้มบางๆก่อนผงกหัวช้าๆ ห้องทั้งห้องเต็มไปด้วยพลังบางอย่าง ไม่ใช่แค่ความอึดอัดอีกต่อไป แต่คือความเปลี่ยนแปลง การลบล้างอคติด้วยศักดิ์ศรีของผู้หญิงเพียงคนเดียว แสงไฟยังคงสว่างจ้า แต่หัวใจของทุกคนในห้องกลับหนักแน่นขึ้นกว่าที่เคย ไม่มีใครกล้ากระซิบว่าหญิงสาวผู้นั้นไม่คู่ควรอีกแล้ว หญิงสาวยืนหลังตรงสง่างามดั่งราชินีในงานของตนเอง เธอไม่ใช่เพียงแค่เจ้าสาวของวันนี้ แต่เธอคือผู้เปลี่ยนบทบาทของคนทั้งงาน แม่เจ้าบ่าวยังคงนั่งอยู่บนพื้นดวงตาแดงช้ำ เธอมองหญิงสาวราวกับเพิ่งเห็นตัวตนที่แท้จริงของเธอเป็นครั้งแรก หญิงสาวหันกลับไปมองเวทีจัดงาน เสียงดนตรีกลับมาดังอีกครั้งแผ่วเบาแต่มั่นคง เจ้าบ่าวลุกขึ้นประคองมือเธออย่างอ่อนโยน พวกเขาก้าวขึ้นไปบนเวทีท่ามกลางแสงแฟลชที่วูบวาบ เสียงชัตเตอร์กล้องดังก้องไปรอบห้อง ไม่มีใครมองเธอด้วยสายตาเดิมอีกต่อไป ไม่มีคำดูหมิ่นไม่มีเสียงหัวเราะเย้ยหยัน ทุกสายตาเต็มไปด้วยความเคารพ พิธีกรบนเวทีนิ่งเงียบไปชั่วครู่ก่อนพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงใหม่ และนี่คือช่วงเวลาที่ไม่มีใครจะลืมได้เลยในวันนี้ เจ้าสาวของเราไม่เพียงแค่งดงามจากภายนอก แต่เธอยังงดงามจากภายใน เสียงปรบมือดังกระหึ่ม น้ำตาเริ่มไหลจากดวงตาหลายคู่ หญิงสาวยิ้มเพียงเล็กน้อย ไม่ใช่รอยยิ้มของผู้ชนะ แต่เป็นรอยยิ้มของคนที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อความไม่เป็นธรรม แขกคนหนึ่งกระซิบกับอีกคนข้างๆเธอไม่ใช่สะใภ้ธรรมดา เธอคือคนที่ทั้งครอบครัวต้องเคารพ และคำพูดนั้นลอยไปทั่วห้อง ก้องอยู่ในใจของทุกคน รวมถึงคนที่เคยดูหมิ่นเธอมากที่สุด เวลาผ่านไปช้าๆแต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว ไม่ใช่แค่พิธีในวันแต่งงาน แต่คือพิธีการยอมรับในศักดิ์ศรีของผู้หญิงคนหนึ่ง เธอหันกลับไปมองครอบครัวเจ้าบ่าวอีกครั้ง ไม่ใช่ด้วยความโกรธ แต่ด้วยแววตาที่แน่วแน่ บอกว่าเธอพร้อมจะเดินไปข้างหน้า โดยไม่มีใครมาควบคุมชีวิตเธอได้อีกต่อไป แสงไฟบนเวทีส่องสะท้อนดวงหน้าของหญิงสาวอย่างนุ่มนวล ริมฝีปากของเธอคลี่ยิ้มบางๆแฝงด้วยความสงบ เสียงของเจ้าบ่าวดังขึ้นข้างหูเธอ ฉันภูมิใจที่ได้มีเธอเป็นภรรยา เธอพยักหน้าเบาๆไม่พูดอะไร แต่แววตาเธอพูดแทนทุกอย่าง ด้านล่างเวทีแม่เจ้าบ่าวยังคงนั่งนิ่ง ราวกับความเงียบคือสิ่งเดียวที่หลงเหลืออยู่ในใจ เธอมองดูภาพตรงหน้า ภาพของลูกชายเธอที่ยืนข้างหญิงสาวซึ่งเธอเคยดูแคลน แต่กลับยืนหยัดและเปล่งแสงเหนือกว่าใครในห้องนั้น ญาติพี่น้องเริ่มลุกจากที่นั่ง เดินเข้ามาใกล้เวทีทีละคน บางคนเข้ามากุมมือหญิงสาว บางคนโค้งศีรษะเป็นการแสดงความเคารพ เธอมองหน้าทุกคนด้วยสายตานิ่ง สงบ ไม่แสดงความเหนือกว่าแต่ก็ไม่ยอมก้มหัว แล้วสายตาของเธอก็กลับไปจับที่แม่เจ้าบ่าวอีกครั้ง ความเงียบระหว่างสองสายตานั้นยาวนานและหนักแน่น แม่เจ้าบ่าวพยักหน้าเบาๆ ไม่พูดอะไร แต่น้ำตาเม็ดหนึ่งไหลลงมาช้าๆบนแก้มที่เคยเคร่งขรึม หญิงสาวค่อยๆเดินลงจากเวที เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นอย่างมั่นคง แขกทุกคนเปิดทางให้เธอโดยไม่ต้องเอ่ยคำใด เธอหยุดยืนต่อหน้าแม่เจ้าบ่าว ก้มตัวลงเล็กน้อย และยื่นมือออกไป ทุกสายตาจับจ้องไปยังภาพตรงหน้า แม่เจ้าบ่าวมองมือที่ยื่นมานั้นน้ำตาคลอเบ้า ชั่วขณะหนึ่ง ไม่มีคำขอโทษไม่มีคำอธิบาย มีเพียงความเงียบและมือที่สั่นเล็กน้อย เธอเอื้อมมือขึ้นวางลงบนมือของหญิงสาวอย่างช้าๆเสียงปรบมือระลอกใหม่ดังขึ้นทันที แต่ไม่ใช่เพราะความซาบซึ้ง หากแต่เป็นเพราะทุกคนรู้ว่า ช่วงเวลานี้คือการยอมรับอย่างแท้จริง ไม่ใช่ด้วยคำพูด แต่ด้วยการกระทำ และในวินาทีนั้น หญิงสาวไม่ได้เป็นแค่สะใภ้ของครอบครัวนี้อีกต่อไป เธอคือผู้หญิงที่ทำให้ทุกคนต้องคุกเข่าด้วยเกียรติและศรัทธา มือของทั้งสองคนประสานกันแน่นขึ้นเล็กน้อย แม่เจ้าบ่าวเงยหน้าขึ้นมองหญิงสาวดวงตาเต็มไปด้วยความรู้สึกหลากหลาย ความอับอายความเสียใจและความเคารพ เธอพยักหน้าอีกครั้งครั้งนี้หนักแน่นกว่าเดิม หญิงสาวยิ้มบางๆดึงมือกลับอย่างนุ่มนวล แล้วหันกลับไปหาคู่ชีวิตของเธอที่ยืนรออยู่ เขาก้าวเข้ามาใกล้ประคองเธอด้วยแววตาที่เปี่ยมด้วยรัก ไม่มีคำพูดใดๆจากปากเขา แต่แววตานั้นบอกชัดเจนว่า เขาเลือกเธอไม่ว่าจะต้องเผชิญอะไร พิธีกรเดินกลับขึ้นมาบนเวที เสียงไม่ถูกเปิดอีกครั้ง แต่คราวนี้น้ำเสียงเขาเปลี่ยนไป จริงจังนุ่มลึก ในวันนี้เราไม่ได้แค่ร่วมเป็นสักขีพยานในงานแต่งงาน แต่เรายังได้เห็นพลังของความกล้า ของผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ยอมให้ใครกดหัวเธอ เสียงปรบมืออีกครั้งดังขึ้นพร้อมกับแววตาที่ชื่นชม หญิงสาวหันไปมองไปรอบๆ ใบหน้าที่เคยดูหมิ่นกลับกลายเป็นสายตาแห่งการยอมรับ ทุกฝีก้าวที่เธอเดินผ่านมีแต่การหลีกทางให้ด้วยความเคารพ เมื่อเดินกลับมาถึงเวที เธอกับเจ้าบ่าวยืนเคียงกันใจเต้นเป็นจังหวะเดียวกัน พ่อเจ้าบ่าวลุกขึ้นยืนจากที่นั่ง เดินขึ้นไปบนเวทีอย่างช้าๆ เขาไม่พูดอะไร แต่กลับคุกเข่าลงต่อหน้าลูกสะใภ้ของเขา ทั้งห้องเงียบกริบ ไม่มีใครคาดคิดว่าผู้ชายในวัยสูงจะทำสิ่งนี้ เขาประสานมือไว้ที่อก ก้มศีรษะช้าๆต่อหน้าหญิงสาว พ่อขอโทษ เสียงเขาแผ่วเบาแต่ชัดถ้อยชัดคำ หญิงสาวนิ่งอึ้งราวกับโลกหยุดหมุน แขกหลายคนยกมือขึ้นปิดปากด้วยความตกใจ ความเงียบปกคลุมห้องอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นความเงียบที่มีพลังมากที่สุดในชีวิตเธอ มือของหญิงสาวค่อยๆยื่นไปสัมผัสไหล่ของพ่อเจ้าบ่าว เธอก้มตัวลงเล็กน้อย พูดด้วยเสียงที่มั่นคง ดิฉันให้อภัยค่ะ และในวินาทีนั้นเอง เสียงสะอื้นระงมขึ้นทั่วห้อง ไม่มีใครสามารถกลั้นน้ำตาได้อีกต่อไป เจ้าบ่าวก้าวเข้ามาใกล้พยุงบิดาของตนให้ลุกขึ้นจากการคุกเข่า สายตาเขาเต็มไปด้วยความตื้นตัน พ่อเจ้าบ่าวลุกขึ้นอย่างช้าๆ ใบหน้าที่เคยเข้มงวดกลับนุ่มนวลลงอย่างเห็นได้ชัด เขาพยักหน้าให้ลูกชายแล้วหันไปสบตาหญิงสาวอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่มีเงาของอคติหลงเหลืออยู่เลย เขากล่าวช้าๆน้ำเสียงสั่นเล็กน้อย วันนี้พ่อได้เรียนรู้สิ่งที่พ่อไม่เคยเข้าใจ ความยิ่งใหญ่ไม่จำเป็นต้องมากับนามสกุล หญิงสาวเพียงยิ้มบางๆไม่ตอบโต้ด้วยคำพูดใด แต่ทุกคนในห้องรู้ดีว่าเธอได้รับชัยชนะอย่างแท้จริงแล้ว เสียงเพลงบรรเลงใหม่อีกครั้ง ช้าอ่อนโยนราวกับโอบกอดทุกความรู้สึกไว้ พิธีดำเนินต่อไป แต่ไม่มีสิ่งใดเหมือนเดิมอีกแล้ว เค้กแต่งงานที่เคยเป็นจุดเด่นของงาน กลับกลายเป็นเพียงของประดับ เพราะสายตาของทุกคนจับจ้องอยู่ที่หญิงสาวเพียงผู้เดียว แขกคนหนึ่งยกแก้วขึ้นแล้วเปล่งเสียงดัง แด่เจ้าสาวผู้ไม่ยอมให้ใครย่ำยีศักดิ์ศรีของตน เสียงชนแก้วดังขึ้นรอบห้อง หญิงสาวชะงักเล็กน้อยก่อนยกแก้วของตนขึ้น มองผู้คนรอบข้างด้วยสายตาที่มั่นคง แล้วพูดขึ้นอย่างสงบนิ่ง ขอบคุณทุกคนค่ะสำหรับการได้รู้ว่าคุณค่าในตัวคนมันไม่เคยอยู่ที่ตำแหน่งหรือทรัพย์สิน แต่มันอยู่ที่ความกล้าที่จะยืนหยัดเมื่อถูกมองต่ำ เสียงปรบมือดังกึกก้อง บรรยากาศในงานเปลี่ยนเป็นอบอุ่น ไม่มีความเย็นชาไม่มีแววตาดูถูกอีกต่อไป และในใจของหญิงสาว เธอรู้ดีว่าเธอไม่ได้แค่เข้าพิธีวิวาห์ในวันนี้ เธอได้ปักหมุดเรื่องราวของตัวเองไว้ในหัวใจของคนทั้งงาน ไม่ใช่ด้วยเครื่องเพชรหรือชุดเจ้าสาว แต่ด้วยหัวใจที่ไม่มีใครเหยียบย่ำได้อีกต่อไป เจ้าบ่าวหันไปมองหญิงสาวอีกครั้ง แววตาเขาเต็มไปด้วยความรักและเคารพ เขาเอื้อมมือมาจับมือเธอไว้แน่น มือที่ครั้งหนึ่งเคยสั่นไหวจากคำดูถูก วันนี้กลับเปี่ยมไปด้วยพลังอันมั่นคง เขากระซิบข้างหูเธอเบาๆ ขอบคุณที่ไม่ยอมแพ้ เธอพยักหน้าแววตาซ่อนรอยยิ้ม ในขณะที่แขกเริ่มทยอยกลับที่นั่ง บทเพลงใหม่ก็ดังขึ้นช้าลึกและกินใจ คู่บ่าวสาวเริ่มก้าวสู่ฟลอร์เต้นรำ ทุกสายตายังคงจับจ้องไม่ใช่ด้วยความอยากรู้ แต่ด้วยความศรัทธา หญิงสาวยืนอยู่กลางแสงไฟ เธอไม่ได้ต้องการคำสรรเสริญ แต่เธอกลายเป็นแรงบันดาลใจของค่ำคืนนั้น เด็กสาวในมุมห้องมองเธอด้วยแววตาเปล่งประกาย ผู้หญิงวัยกลางคนหลายคนซับน้ำตา แม้แต่ชายชราหลังก็พยักหน้าอย่างช้าๆ ภายในความเงียบของหัวใจแต่ละคน มีคำพูดหนึ่งที่ดังก้อง ศักดิ์ศรีคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นด้วยมือของเราเอง เมื่อเพลงจบลง คู่บ่าวสาวโค้งขอบคุณแขกผู้มีเกียรติ เสียงปรบมือดังก้องอีกครั้ง ไม่มีใครลุกจากเก้าอี้โดยไม่หันกลับไปมองเธอ ไม่ใช่เพราะเธอสวยที่สุดในห้อง แต่เพราะเธอแข็งแกร่งที่สุด เมื่อเดินกลับลงจากเวที แม่เจ้าบ่าวเดินเข้ามาหยุดตรงหน้าเธอ เธอไม่พูดอะไร เพียงแค่เปิดอ้อมแขนเพื่อขอกอด หญิงสาวชะงักไปเล็กน้อย แล้วเธอก็ก้าวเข้าไปในอ้อมแขนนั้น ไม่มีคำพูดไม่มีคำสัญญา มีเพียงสัมผัสที่แทนการเริ่มต้นใหม่สำหรับความสัมพันธ์ที่ครั้งหนึ่งเคยมีแต่กำแพงและอคติ เธอไม่ได้เปลี่ยนแค่สายตาของคนในครอบครัว แต่เธอได้เปลี่ยนหัวใจของคนทั้งห้องในคืนเดียว อ้อมกอดนั้นแน่นขึ้นทีละน้อย หญิงสาวหลับตาลงชั่วครู่ ไหล่ของแม่เจ้าบ่าวสั่นเล็กน้อย เสียงสะอื้นเบาๆดังชิดใบหู ไม่มีคำว่าสะใภ้หรือคนนอกอีกต่อไป มีเพียงคำว่าลูกที่ไม่ต้องเอื้อนเอ่ย ทุกคนในห้องยังคงนิ่งงัน เหมือนกำลังซึมซับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เมื่อทั้งสองผละออกจากกัน หญิงสาวสบตาแม่เจ้าบ่าวอีกครั้ง และในแววตานั้น ไม่มีความกลัว ไม่มีความแค้น มีเพียงความเข้าใจที่ใช้หัวใจแลกมา พ่อเจ้าบ่าวเดินเข้ามาอีกคน ยกมือขึ้นแตะหัวไหล่เธอเบาๆ พ่ออาจไม่เข้าใจในวันแรก แต่วันนี้พ่อเห็นแล้วว่าเธอคือคนที่คู่ควรที่สุด หญิงสาวไม่ตอบ แต่เธอจับมือของเขาไว้แน่น จากนั้นเธอหันไปหาญาติพี่น้องที่เคยซุบซิบนินทา หลายคนยิ้มบางๆหลบตา บางคนยกมือไหว้เธอด้วยความเต็มใจ ความรู้สึกของการเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว เริ่มกลายเป็นจริง ไม่ใช่ด้วยพิธีหรือคำรับรองในใบทะเบียนสมรส แต่เกิดจากการยืนหยัดของเธอเอง ภายในหัวใจเธอเงียบสงบ แม้ภายนอกจะเต็มไปด้วยแสงไฟและเสียงหัวเราะ เธอรู้ดีว่า นี่ไม่ใช่ตอนจบของเรื่องราวของเธอ แต่เป็นการเริ่มต้น ในฐานะผู้หญิงที่ไม่มีใครลบตัวตนของเธอได้อีกต่อไปแขกในงานเริ่มเดินเข้ามาทักทายเธอทีละคน บางคนยื่นมือบางคนยกแก้วบางคนเพียงพยักหน้าให้ด้วยรอยยิ้ม หญิงสาวรับทุกคำทักทายอย่างสงบ เธอไม่หลงระเริงกับการยอมรับที่เพิ่งได้รับ แต่เก็บมันไว้เงียบๆเป็นพลังในใจ เจ้าบ่าวยืนอยู่ข้างเธอไม่ห่าง เขามองภรรยาของเขาด้วยสายตาใหม่ ไม่ใช่แค่ความรัก แต่คือความภูมิใจลึกที่สุดในชีวิต ดนตรีในงานเริ่มเปลี่ยนเป็นจังหวะสนุกสนาน ผู้คนเริ่มลุกขึ้นจากโต๊ะเดินลงสู่ฟลอร์เต้นรำ หญิงสาวถูกดึงเข้าสู่ท่ามกลางเสียงหัวเราะและความครึกครื้น เธอหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะที่ไม่ใช่เพื่อกลบความอึดอัด แต่เป็นเสียงจริงๆจากใจ แม่เจ้าบ่าวนั่งมองอยู่ห่างๆ เธอจับมือตัวเองแน่นราวกับกลัวความรู้สึกอบอุ่นนี้จะหายไป หญิงสาวเดินกลับไปหาหล่อนอีกครั้ง เธอหย่อนตัวลงนั่งข้างๆโดยไม่พูดอะไร เพียงแค่ยิ้มและวางมือลงบนมือของแม่เจ้าบ่าว แม่เจ้าบ่าวหันมามองช้าๆ สีหน้าเต็มไปด้วยความสับสนและอ่อนล้า แม่ผิดไปมากใช่ไหม หญิงสาวพยักหน้าช้าๆ แต่แม่ก็กล้ายอมรับแล้วเริ่มใหม่ แค่นั้นก็พอแล้วค่ะ คำพูดนั้นแผ่วเบาแต่ก้องอยู่ในหัวใจของคนฟัง แม่เจ้าบ่าวน้ำตาซึมอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่น้ำตาของความอับอาย แต่เป็นน้ำตาของการปลดปล่อย การปล่อยวางความยึดติดความกลัว และการยอมรับว่า บางครั้งสิ่งมีค่าที่สุดในชีวิต อาจมาพร้อมความผิดพลาดที่เรากล้ายอมรับและเยียวยาเองด้วยหัวใจ ดนตรีเบาลงอีกครั้ง ไฟในห้องสลัวลงเหลือเพียงแสงอ่อนจากโคมระย้ากลางห้อง หญิงสาวและเจ้าบ่าวยืนเคียงกันอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่แค่ในฐานะคู่ชีวิต แต่ในฐานะเพื่อนร่วมทางที่ผ่านพ้นบททดสอบสำคัญด้วยกัน พิธีกรขึ้นมายืนกลางเวทีอีกครั้ง เขายิ้มและกล่าวด้วยเสียงแผ่วเบา ในค่ำคืนนี้เราไม่ได้เห็นแค่ความรัก แต่เราได้เห็นศักดิ์ศรีของผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงที่ยืนยันคุณค่าของตัวเองด้วยความสง่างามและกล้าหาญ เสียงปรบมือครั้งสุดท้ายดังกึกก้องไปทั่วห้อง ผู้คนลุกขึ้นยืนแสดงความเคารพอย่างเงียบสงบ หญิงสาวกวาดตามองทุกใบหน้า ทุกสายตาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป พวกเขาไม่ได้มองเธอในฐานะสะใภ้ที่ไม่คู่ควร แต่ในฐานะผู้หญิงที่เปลี่ยนความคิดของคนทั้งตระกูลด้วยตัวเอง เธอยิ้ม ยิ้มของผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง ที่ไม่เคยยอมให้ใครตัดสินค่าของตนด้วยสายตาหรือคำพูด เธอหันไปมองเจ้าบ่าวอีกครั้ง พวกเขาประสานมือกันแน่น พร้อมเดินไปข้างหน้า ไม่ใช่ในฐานะเจ้าสาวของค่ำคืน แต่ในฐานะผู้หญิงที่พิสูจน์ให้ทั้งโลกเห็นว่า ความรักที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการยอมรับของผู้อื่น แต่มันเริ่มจากการยอมรับในตัวเองก่อนเสมอ แสงสุดท้ายบนเวทีส่องผ่านพวกเขาทั้งคู่ และเรื่องราวของค่ำคืนนี้ จะถูกเล่าขานไปอีกนาน ในฐานะตำนานของสะใภ้ที่เปลี่ยนคำดูถูกให้กลายเป็นคำคารวะ